สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กาน้ากับสิมารีวิวบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ <laughs> สิเฮ็ดคลิปช้านะพี่น้อง พักผ่อนมื้อนี้ <laughs> วันศีลดับเด้ บ่อยากเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิมารีวิว คือพี่น้องเห็นแหละพี่น้อง บ้านปันรักจาก FC พี่น้อง เสาสองต้นก็ยังบ่ทันก่อเด้อพี่น้อง ถ้าตาอ้นได้เงินซื้อปูนซื้อหยังก่อน แล้วสิก่อ สิก่อแล้วก็เฮ็ดหัวเสาโชว์ กาน้าก็ได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่พี่น้อง ดอกไม้ก็สิเฮ็ดเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย โถดอกไม้ดอกไหลก็สิเฮ็ดเพิ่ม พอได้แต่สามโถ อันนี้ก็ของตาอ้นปลูกเด้อพี่น้องเด้อ หมากเผ็ดกาน้าก็หดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ปลูกเบี้ยมะเขือแล้วก็หมากหุ่ง ส่วนนี้ก็ต้นไม้มงคลพี่น้อง เอามาปลูกแต่ดนแล้ว ก็หากะแตกยอดพี่น้อง นี่จักเอิ้นต้นหยังแหละ ต้นเศรษฐีหยังแหละพี่น้อง กาน้าก็บ่ได้จื่อ ก็หดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้สามโถ กาน้ามีเวลาแล้วสิเฮ็ดเพิ่ม อันนี้ก็ต้นกกลิ้นมังกรทองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันใหญ่มางามขนาดพี่น้อง มันเป็นใบส่ำใบบอน ใบต้นบอนต้นหยังพี่น้อง ก็หดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้ก็เป็นหน้าดิน ตาอ้นเพิ่นปรับ ปรับแต่ยังบ่ได้พี่น้อง กาน้าว่าสิมาปรับอีกพี่น้อง เพราะว่าข้างต้นกล้วยนี่ ต้นพร้าวพี่น้องยังเห็นอยู่ว่ามันอันนั้นพี่น้อง มันสูง ปรับกะคันสิให้ปรับเพียงเบิดกะจนพู้นแหละ ผักหญ้าได้กินพี้แล้วพี่น้อง ผักขั่วผักบั่วก็สิหลกออกเบิด เวลาสิปรับพี่น้องเอ้ย ปรับเพียงๆ งามๆ ต้นบอกต้นบั่ว เพราะว่ามันต่ำ ต้นบั่วมันก็สิหลกออกเบิดพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มเป็นหัวแล้วพี่น้อง หัวผักบั่ว อันนี้ก็มะเขือบ่าวแพนปลูกเด้อพี่น้อง อันนี้ก็หดน้ำซุมื้อแล้วก็เลยเขียวงามขึ้นแล้วพี่น้อง ต้นดอกไม้ก็ โอ้ย เหลืองหอมเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นหมากยมเด้อพี่น้อง หมากยมเอามาแต่เฮือนกาน้า เฒ่าแม่เพิ่นเอาให้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต้นผักหวานหว่านใส่หมากถั่วแฮเด้อพี่น้อง ถั่วแฮ อันนี้ก็ต้นลำไย หลายอยู่พี่น้อง หน้าฝนปีนี้สิเขียวอ่อมถ่อมเลยพี่น้อง ฟืด ນີ້ແຫຼະ ตาอ้นสิให้เพิ่นปรับ เพราะว่าทางมันค้อยพี่น้อง เพราะว่ารถขึ้นมาเป็นผัก เป็นผักขึ้น กะน่าสิมาปรับมื้อว่างๆ ว่าแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่ได้แยก สว่านแยกนะพี่น้อง เฮาสิไปรีวิวด้านหลังเด้อพี่น้อง โอ้ สาวอ้นเพิ่นก็มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เพิ่นมาอยู่นำเอื้อยเพิ่นแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็อนามัยเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย สาวอ้นน้อยเพิ่นนึ่งข้าวล้างถ้วยเรียบร้อยแล้ว พอดีแหละมาเป็นคนซ่อยอ้นใหญ่เนาะ เพราะว่าอ้นใหญ่เพิ่นก็ท้อง ซุมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าแล้วพี่น้อง ก็ได้น้องสาวแล้วมาซ่อยเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่นะ อันก็สิเป็นผักเสริมนะพี่น้องเด้อ ผักเสริมปลูกไว้ ยามฝนนี่ก็สิได้หลกออกเบิดพี่น้อง เพราะว่าคันบ่หลกน้ำสิมาองอยู่นี่ น้ำองมันสิเฮ็ดให้น้ำขังนะพี่น้อง ก็เลยเอาดินมาใส่อีกพี่น้อง เห็นบ่ มันสิหลุบไป หนานผักมันสิหลุบกว่าหน้าดินเฮาพี่น้อง นี่กอไผ่เด้อพี่น้อง ป่งยอดหลายแล้วนี่ ต้นหมากม่วงพี่น้อง <laughs> หมากม่วงก็หล่นแน่พี่น้อง เป็นแน่ ก็สิได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ได้กินก็บ่ละหลายหน่วย หมากนี่หน่วยใหญ่กว่าหมู่ เพิ่นเสื่องอยู่ในพี่น้อง หน่วยใหญ่ ต้นเกี้ยวกล้วยเฮาก็เขียวงามพี่น้อง เพราะว่าหดน้ำทุกมื้อ ฝนก็บ่ตกลงมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกอไผ่เด้อพี่น้อง ต้นอ้อยนี่ นี่ก็ต้นใบมะกรูดพี่น้องเอ้ย มีสองต้นเด้อพี่น้อง กำลังเป็นยอดงามเลย ส่วนทางนั้นก็ปี้พ่อวันพี่น้องเอ้ย กะน่าก็บ่ได้ไปหาคอยรีวิวจักเทื่อ หมากกล้วยเพิ่นก็เป็นหลายหวีเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ ก็สิไปเบิ่งนำกันว่าทางนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่พี่น้อง ต้นกล้วย บรรยากาศเฮือนพ่อเฒ่าวันนี่พี่น้อง ก็สิเขียวงามเลยพี่น้อง ใกล้สิฮอดหน้าฝนแล้วเนาะ <laughs> โอ้ พ่อวันก็พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็คอย FC เด้อพี่น้อง ตอบคอมเมนต์ FC เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็มาหลังบ้านพี่น้อง หาตาอ้น โอ้ ต้นยอดกระบองเพชรนี่เนาะ ต้นกล้วยไม้เลาเป็น โอ้ งามนะพี่น้อง
สบายดี
แม่เฒ่าน้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ
ส้มหมากม่วงกัน หาก็แล้วตะกี้นี่ เบิ่งหมากม่วงมันดกแฮง
โอ้ ต้นหมากม่วงพี่น้อง
ตื่นต้นหมากม่วง
ปลาดกอีหลีเด้นี่
บ่ได้มาจักเทื่อ
แม่น
ต้นหมากม่วง โอ้ ตาย
ปลาดกอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ละพัวนะ
โอ้โห
โอ้ โอ้โห พี่น้อง อ๋อ พัวพอดีกินเลยพี่น้องนี่ ก็ปลูกหลายพี่น้อง นี่ก็เป็นดอกไม้ โอ้ ต้นนี้ก็ดกคือกันเด้พี่น้องนี่ อันนี้สิบ่แม่นมะม่วงซอเนาะ มะม่วงมันใหญ่เด้อพี่น้อง หมากใหญ่ แต่คือดกคือกันเฮาหลาย เป็นต้นหลายพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันนั้นพี่เด้อเนาะ ก็ยังบ่สำเร็จจักเทื่อพี่น้องเอ้ย กระท่อมเพิ่น มีไปซ่อยเหลือคนอื่น <laughs> ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวได้เงินใส่กะน้านะ เฮ็ดให้ โอ้ย กะน้าก็สิอยู่นี่แหละ บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ส่วนทางนี้ก็ต้องตอบคอมเมนต์ FC เด้อพี่น้อง เบิ่งคลิป โพสต์แล้ว แล้วก็มาลงคลิปลงหยังคือพี่น้องเห็นเนาะ
กล้องบ่อยากแจ้งพี่น้อง แซ่บบ่ กินคือสิหวานเนาะ เอา ออกจากปากมา
ตอนนี้ก็ยากมากเลยพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ก็มาเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ เฮาเครื่องก็ยังบ่ทันได้กู้พี่น้อง เดี๋ยวก่อนสิกู้เครื่อง กะน้าว่าสิเฮ็ดโต๊ะวางของมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามได้เด้อ ช่องกะน้าตาอ้น ไม้เฮาก็ไม้เศษเด้อพี่น้อง เหลือจากเฮ็ดเฮือนแหละ เฮาสิมาถอนตะปูแล้วก็มาเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดขามัน ส่วนแป้นเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อเอามาให้อยู่เฮือน เพราะว่ามันมีแผ่นไม้อัดเนาะพี่น้องเนาะ แผ่นไม้อัดอยู่เฮือน เฮาสิมาวางใส่เลยนะพี่น้อง เพราะเฮ็ดเป็นแบบมัน แบบขึ้นมาเป็นรูปร่างเลยนะ แล้วเอาไม้อัดมาวางเลยนะพี่น้อง แล้วก็ตอกตะปูหรือยิงน็อตเอาแบบนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าวางของก็คือเห็นเลยพี่น้อง มันเครื่องของมันหลายเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดโต๊ะอีกหน่วยหนึ่งขึ้นมา แล้วพี่น้องเอ้ย วางจอกวางหยังก็ธรรมดาเป็นบ่อนนั่งกินกาแฟหรืออิหยังเนาะพี่น้อง มันมีแต่วางถ้วยวางกระติก เฮาต้องเฮ็ดอีกอันหนึ่งเนาะพี่น้อง วันก็วางจนเบิดเลย มื้ออื่นแหละพี่น้อง เฮาสิมาเฮ็ดโต๊ะวางถ้วยวางบ่วง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็รีวิวบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศบ้านปันหลักพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกาน้าเด้อพี่น้อง ส่วน FC ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง ส่วน FC ที่ยังเบิ่งก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ ที่ยังติดตามช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย ลาพี่น้องก่อน